อาจารย์อยากเล่าเคสนี้ให้ฟังค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องฟลุก และไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ เคสนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยัน แต่เงินไม่เคยเป็นก้อน มีรายรับแต่ไหลออกตลอด เหมือนพยายามเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตอนดูดวงไพ่ขึ้นใบนี้ บอกชัดว่า เงินมาได้ แต่ติดตรงที่ไม่เคยตั้งพลังให้เงินอยู่ อาจารย์ไม่ได้ให้เขาทำอะไรยากเลยนะคะ แค่ปรับทิศทางพลัง ตั้งเจตนาให้ตรงดวง และหยุดทำบางอย่างที่ดูเหมือนเล็ก แต่รั่วพลังเงินมากค่ะ หลังจากนั้นเขาได้งานเพิ่ม มีเงินก้อนเข้ามา และที่สำคัญนะคะ เงินเริ่มอยู่กับเขานานมากขึ้นค่ะ บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการความพยายามเพิ่ม แต่แค่ต้องการคนที่มองเห็นจุดพลังที่เรามองไม่ออกค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้คล้ายชีวิตคุณ อาจารย์ดูดวงการเงินเฉพาะบุคคลให้ได้ค่ะ เพื่อดูว่าเงินของคุณติดตรงไหน และควรตั้งพลังยังไงให้เงินเริ่มไหล ทักไลน์มาคุยได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า เคสจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตการเงินคุณติดอยู่ตรงจุดเดิม แล้วบอกอาจารย์หน่อยนะคะว่า ตอนนี้คุณหนักใจเรื่องรายรับ เงินก้อน เงินรั่ว เรื่องไหนมากที่สุดค่ะ